สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มินยงคุยกับแฟนๆช่วงนี้ต้องเจอกับดราม่ารายวันเลยล่ะครับสำหรับทิดไพรวัลย์วรรณบุตรอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังเพราะก่อนหน้านี้ก็โดนดราม่าเจ้าตัวต้องขอยุติบทบาทในรายการนินทาประเทศไทยซึ่งหลังจากที่ได้ยุติบทบาทและเดินออกจากรายการก็ทำให้เจอดราม่าอีกเรียกได้ว่าเป็นดราม่ารายวันจริงๆแต่สิ่งที่หลายคนสงสัยไม่แพ้กันก็คือความสัมพันธ์กับหนุ่มเกาหลีอย่างมินยงเพราะหลังจากที่สึกออกมาแล้วก็มีภาพความสนิทกับมินยงรวมถึงก่อนหน้านี้ก็บอกว่ามินยงคือความสุขทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าทั้งคู่นั้นเป็นอะไรกันล่าสุดมินยงก็ได้ออกมาตอบเรื่องนี้แล้วเพราะหลังจากที่มีคนเข้ามาถามว่าเป็นแฟนกันจริงๆหรอมินยงก็ได้เข้ามาตอบด้วยอีโมจิหัวเราะพร้อมข้อความว่าชอบผู้หญิงเรียกได้ว่ามินยงนั้นก็ได้ออกมาตอบด้วยตัวเองแล้วครับว่าไม่ได้เป็นแฟนกันซึ่งถ้าดูในไลฟ์บ่อยๆก็จะเห็นว่าคู่นี้ดูแลกันเหมือนพี่น้องมากกว่าโดยที่ทิดไพรวัลย์ก็เอ็นดูและอยากเสริมความมั่นใจให้มินยงเพราะก่อนหน้านี้ที่เจอมินยงเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองไม่ค่อยกล้ายิ้มทั้งๆที่เวลายิ้มแล้วน่ารักมากตัวเองเลยเสริมความมั่นใจให้มินยงนั่นเองและที่ผ่านมาก็มีมิตรภาพดีๆให้กันตลอดยังไงก็ขอให้ดราม่าต่างๆผ่านไปได้ด้วยดีนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ